ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ คุณแม่ทำตามหน้าที่ทุกวันค่ะ ถ่ายคลิปผ้าไหมค่ะ เป็นสโรงนะคะ ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้เป็นสโรงค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสโรงค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันมาเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ผ้าสโรงค่ะ ค่ะ งานนี้งานของพ่อบ้านค่ะ คุณแม่บ้านเอาไปตัดชุดเดรสชุดแสกก็สวยนะคะ ผ้าสโรงคุณแม่เห็นเขาตัดนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเป็นผ้าสโรงค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ตัดเสื้อก็สวยค่ะ ตัดเสื้อซัฟฟารีให้กับพ่อบ้านก็สวยค่ะ ไปตัดกางเกงก็งามค่ะ เป็นตัดเป็นค่ะ หรือนุ่งแบบธรรมดาก็สวยค่ะ ก็ดูดีโดดเด่นนะคะ ค่ะ ไปตัดเป็นชุดแสกชุดเดรสค่ะ คุณแม่คะว่าตัดสวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ สีเหลืองกับสีเขียวหมุนใส่กัน แล้วก็สีแดงกับสีเขียวหมุนใส่กัน แล้วก็มาตีเป็นเขาเรียกว่าผ้าตีเกลียวค่ะ หมุนเกลียวใส่กัน แล้วก็มาทอ ทอเป็นตาสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ มาเรียกว่าเป็นผ้าสโรงค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ รหัสสองนะคะ ท่านชอบรหัสไหนหมายเลขไหนก็โทรทักมาหาคุณแม่ค่ะ ค่ะ สีเขียวกับสีเหลืองหมุนใส่กันค่ะ เส้นไหมค่ะ แล้วก็สีเหลืองกับสี สีเหลืองกับสีแดงหมุนใส่กัน หมุนเกลียวค่ะ แล้วก็มาทอเป็นตาสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าผ้าสโรงค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ราคานี้ถูกมากค่ะ ค่ะ มีงานบุญงานไหว้ค่ะ ไหว้ญาติผู้ใหญ่ของเราก็ไปเป็นของขวัญให้กับคุณปู่คุณยายไอ้คุณตาของเรานะคะ ผ้าสโรงนี่ค่ะ ค่ะ ไปทำเอาไปทำพิธีไหว้ค่ะ ส่วนมากวันห้าเวลากินดองแต่งงานกันเขาสิซื้อผ้าสโรงค่ะไหมค่ะ ไปไหว้ปู่ย่าตายายค่ะ ค่ะ อีสานบ้านนอกบ้านเฮาค่ะ สิไหว้กันแบบซื้อผ้าไหมนบไหว้ให้เป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ มองหาด้วยค่ะ โทษทาคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ผ้าสโลงค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ มันเพราะว่าเป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ ค่ะ ไหมสองเส้นหมุนตีเกลียวใส่กันมาเรียกผ้าสโรงค่ะ ค่ะ ท่านชอบ รหัสไหนก็โทรทักคุณแม่มานะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับวันพ่อก็ได้ค่ะ ไปไหว้คุณพ่อไปให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ ซื้อให้คุณพ่อค่ะ ให้ท่านนุ่งแบบอยู่บ้านแบบเกษียณงานมาแล้วค่ะ ใส่สโรงนุ่งสโรงอยู่บ้านแบบสบายๆค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเรียกว่าผ้าสโรงค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ภาพนิ่งนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่าน น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ ผ้าสโรงค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ สีเขียวกับสีเหลืองหมุนใส่กันค่ะ แล้วก็เหลืองสมุนใส่กับกระแดงเขาเรียกว่าลายหางกระรอกนั่นแหละค่ะ มาทอเป็นตาสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ก็เลยมาเรียกกันว่าผ้าสโรงค่ะ สโรงนี่เรียกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณรุ่นปู่รุ่นยายรุ่นย่าของเรานะคะ ตั้งแต่สมัยสมัยนานมาแล้วค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสโรงค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ